สำหรับอันนี้เนี่ยจะพูดยังไงว่าคนที่มีความรู้ภาษาอังกฤษแน่นๆนะคะมัน เอานำมาประยุกต์ใช้แล้วก็สามารถเทียบเคียงแล้วก็ ดัดแปลง รู้คำศัพท์เพิ่มเติมได้ง่ายแต่ว่าคนที่ ภาษาอังกฤษไม่เก่งเลยอ่ะเราจะเรียนภาษาสเปนได้ไหมจะ มัน ไม่สำคัญค่ะโอเคไหมนะถ้าเราใจรักสักอย่างนะคะสบายมากผ่านฉลุยเราแค่รู้ว่าอันนี้นะคะเป็น คำนามแยกประเภทแยกเพศนะคะหลักการเบื้องต้นไว้ก่อนนะคะแล้วก็เอาใจใส่กับมันเนาะขยันศึกษาเพิ่มขึ้นเราก็จะได้ศัพท์เพิ่มขึ้นความจริงเนี่ย ตอนแรกตัวเองเลยเนี่ยก็ ไม่ได้เรื่องเลยนะคะเครียดมากเลยเอ๊ะทำไมมีเพศด้วยอ่ะมีเพศชายเพศหญิงแล้วจะรู้ได้ไงอ้าวแล้วไม่ตายตัวอีกด้วยอ้าวของบางอย่าง ลงท้ายด้วย R แล้วทำไมเป็นเพศ ชายได้ไง ลงท้ายด้วย O แล้วเป็นเพศหญิงได้ไงเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วลงท้ายด้วย R ก็จะเป็นเพศหญิงใช่ไหมคะลงท้ายด้วย O ก็จะเป็นเพศชายเนาะแต่ไม่ได้ตายตัวแต่เขาก็ไม่ได้แบบว่าเคร่งเครียด อย่าไปเครียดกับมันค่ะเนาะสนุกกับมันนะคะความจริงแล้วเนี่ยภาษาสเปนน่ะ ก็จะยุ่งยากตรงนี้ค่ะการผันกริยา แต่ว่าส่วนอื่นๆมันไม่ซับซ้อนเท่ากับภาษาอังกฤษนะคะเป็นอะไรที่แบบง่าย เดี๋ยวก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ การลงท้ายนะคะของคำ ในภาษาสเปนนั้นหรือเรียกง่ายๆว่าคำลงท้ายหรือ suffix นะคะนั่นเองในภาษาสเปนมีหลักการแยกประเภทและเพศของคำนั้นๆนะคะโดยดูจากคำลงท้ายของคำได้ดังนี้นะคะ การลงท้ายของคำนามทั่วไปนะคะเรามาดูทางช่องแรกเลยเนาะอันนี้ก็จะ มี list ไว้ให้เลยนะคะอย่างเช่นคำแรก R J E นะคะถ้าลงท้ายด้วยเนี้ยแล้วมันมีวงเล็บไว้ให้ว่า M M M ก็คือเป็นเพศชายส่วน F เป็นเพศหญิงนะคะเราลองดูนะแล้วก็มาดูช่องถัดมานะคะที่เขียนว่าตัวอย่าง el garaje el garaje นะคะ ก็แล้วก็มีช่องที่ เทียบกับภาษาอังกฤษไว้ให้ดูนะคะ การลงท้ายของคำ อันนี้เป็นคำคุณศัพท์นะคะ คำคุณศัพท์ทั่วไป นะคะ เราก็จะมาดูทั้งช่องแรกอีกนะคะ ของคำลงท้าย ถ้าลงท้ายด้วย R B L A นะคะ เขาก็มีเปรียบเทียบกับภาษาอังกฤษให้ แล้วยกตัวอย่างมาให้ดู นะคะ probable นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็มีเป็น list ลงมานะคะ รวมทั้งสรุปไว้ให้ตอนท้าย อัปโหลดกันออกไปอ่านนะคะ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะ อย่าไปเครียดแล้วก็สนุกสนานกับมัน เป็นทริคเล็กๆเพิ่มเติม เอาละค่ะ